ระวังมีเรื่องร้อนใจ ปัญหาร้อนใจ มีคนนำความร้อนใจมาให้ในช่วงนี้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องเหมือนใจเย็นนิดนึง เหมือนบางทีอ่ะเหมือนเรามีความมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานของเรา แต่มันมีสภาวะของคนหรือว่าเหมือนอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างนำปัญหามาให้นำเรื่องร้อนใจมาให้
อืม
อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ แต่ท่านบอกให้เรามุ่งมั่นทำต่อไป แต่สุดท้ายปัญหามันจะผ่านและคลี่คลายไปได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของคนทำธุรกิจหรือว่าการลงทุนบอกว่าให้ชะลอตัวก่อน เพราะว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่มีความวุ่นวายนะคะ สถานการณ์ยังไม่นิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นแล้วก็รอจังหวะที่ดีกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ ดาวการเงินก็คือช่วงนี้ค่าใช้จ่าย นะคะ มีเรื่องค่าใช้จ่าย มีเรื่องเงินที่ต้องคิดอยู่ตลอดเวลา แต่พอดีตัวเองเนี่ยได้เงินจากความรู้ความสามารถตัวเองมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันเลยผ่านไปได้
อืม
แต่เรื่องหนักใจไง มันเริ่มจากคำว่าหนักใจหมดทุกอันเลย
ครับ
ถูกไหมคะ เรื่องความรักก็นี่เลยคือ ไม่ได้เลย ช่วงนี้ก็คือเหมือนคุยแล้วถ้าคนมีคู่ก็คือทะเลาะกันง่าย มีปากเสียงกันง่าย หรือว่าบางทีอาจจะขาดความเข้าใจกันในระยะเวลาช่วงสั้นนี้นะคะ ส่วนคนที่โสดก็คือเหมือนช่วงเนี้ย ยังไม่เจอคนที่ใช่ แล้วก็จิตใจตัวเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครเข้ามา
อืม
นะคะ สุขภาพเลยค่ะ ต้องระวังเลย ช่วงนี้เลยคือ ระวังไม่สบายเป็นไข้
อืม
เห็นไหมธาตุไฟเยอะมาก ไม่สบายเป็นไข้นะคะ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ระวังหรือระวังโรคแบบประเภทปัจจุบันทันด่วน การทำบุญเสริมดวงช่วงนี้บริจาคโลงศพ นะคะ ให้ชีวิตสัตว์นะคะ บริจาคโลหิตได้หมดเลยนะคะ ไหว้คือไหว้พระศิวะนาฏราชเลย